โอ้โห ของแต่งของแต่งแต่ละคันแน่นทุกคันนะครับผม สวัสดีครับผม ผมอยู่กับช่องโลสายบิดสกลนครครับผม วันนี้ผมจะไปเที่ยวไร่กาแฟขี้ชะมดนครพนมครับผม เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆน้องๆพี่ๆทุกคนไปดูสาวๆเล่นน้ำครับผม แจ๋ว รับรองว่าแจ๋ว เดี๋ยวไปถึงเลยนะครับผม ไปถึงก่อน ถึงแล้วนะครับผมไร่กาแฟขี้ชะมดนครพนมครับผม มาถึงแล้วครับผม อืมรถแต่งโคตรเยอะครับผมโอ้โห ก็รถผมอะครับอืม พูดเล่นพูดเล่นนะโหล
ขี้โม้
อืม สวยไปดูรถผม รถคนอื่นนะผม มาดูรถผมผม เค อาร์ โอ้โหวิกเตอร์ยูปติโอ้โห
คนก็จะอย่างสวยเลย
เยอะไปหมดเลยนะครับผม ยอดยอดเดี๋ยวผมพาพาดูทีละคันครับผม
ไกลปะนั้น
เดี๋ยวพาดูทีละคันเลยครับผม มีคันสวยๆครับผม อืม เค อาร์ โอ้โห แอล เอส ก็มี มีคันออกทริปมาครับผม แจ๋วเลยนะ มีคันสวยๆอ่ะ โอ้โห ของแต่ง ของแต่งแต่ละคันแน่นทุกคันนะครับผม เจ้าของไม่รู้ไปไหนขอถ่ายนะครับเจ้าของ อยู่กติก็มา โอ้โห สุด เดี๋ยวเราพาเข้าไปใน ไร่กาแฟดีกว่า นี่ครับ รถกระโปก รถผมเองกระโปก
อันนี้
เฮ้ยต้องใส่แมสด้วย มันใช่เลยนะ เดี๋ยวรอดูตอนที่ผมเข้าไปในไร่กาแฟเลยนะครับ เราก็เข้ามาในไร่กาแฟขี้ชะมดแล้วนะครับผม คนเยอะนะวันนี้คนเยอะนะ อืม มีสวนน้ำด้วยครับผม อืม สวยทีเดียวเลยนะ มาคราวก่อนไม่ได้พัฒนาขนาดนี้ มาคราวนี้โอ้โห พัฒนาไปเยอะเลยนะ สวยขึ้นเลยนะ น้ำอย่างใสอ่ะ แต่ว่าคนก็เยอะเลยนะ มีสาวสาวสาว ทำอะไรครับผม มีคนน่ารักอ่ะ เออ ตรงนี้ก็เป็นตรงกินข้าวครับผม เดี๋ยวเราพาเข้าไปนะ แต่ว่าไปดูสัตว์ก่อน ไปดูพวกม้าพวกสิงโตก่อน เราต้องดูรอบๆ มันถึงจะใช่นะ ขึ้นสะพานดีกว่ามั้ง นี่ก็เป็นทุ่งดอกไม้ โอ้โหรูปหัวใจอย่างสวยอ่ะเออ กินแล้วผมปัง เดี๋ยวเราพาไปเดี๋ยวเรา พาไปข้างในครับผม แต่ว่าตอนนี้เดินรอบๆก่อน คนเยอะนะผมว่าวันนี้คนเยอะนะ เยอะทีเดียวเลยแหละครับผม โอ้อยู่ตรงนั้นเองโอ้คิดว่าไปไหน เดี๋ยวเราไปถึง สวนม้าเลยก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปถึงเลย มาถึงแล้ว อืมกระต่ายก็มีครับผม แพะก็มีหมาก็มี เอ๊ะกินอะไรวะ เดี๋ยวเราไปดูมาต่อครับผม เดินไปดูม้าก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นคอกม้าครับผม เดี๋ยวพาไปดูสิงโต เดี๋ยวไปถึงสิงโตเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะครับผมเดี๋ยวว่าไปเลย ถึงแล้วครับผม ที่อยู่ของสิงโต เอ๊ะอยู่ไหนวะ สิงโตหายครับผม ตัวอะไร สิงโตหายเฉย เขาน่าจะออกไปแล้ว เหลือแต่กระต่าย กระต่ายทั้งนั้น เหลือแต่กระต่ายครับผม กับหมาจิ้งจอกหมาใช่หมาหมาจิ้งจอกไหม แต่ว่าสิงโตเขาออกไปแล้วอ่ะ เซ็งเลย ไม่เป็นไร ไปดูม้าก็ได้ โอ้โหสิงโตเขาออกไปแล้วอ่ะครับเออ อะไรกันเนี่ย อย่ามาดูม้าดีกว่า อย่าลืมมาเที่ยวครับผมไร่กาแฟขี้ชะมด นครพนมครับผม สวนน้ำก็มีสวนสัตว์ก็มี มาหาย เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ ว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อน ปังเงาเหรอครับเพื่อน เอ๊ะ แนมหน้าอย่างนี้ดิ กลัวนะ อีกตัวครับผมโอ้โหเอ้ยตกใจหมด เอ้ยฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไรกับเรา ไปดีกว่า ตัวสีดำ สวัสดีเพื่อน โหล สวัสดี หายยาไหมหายยา ปัง ตัวต่อไปเฮ้ยตัวนี้ใหญ่เว้ย ตัวนี้มันใหญ่เอาเรื่องเว้ย เฮ้ยมันใหญ่เว้ย ว่าไงเพื่อนเหงาไหม อยู่ในคอกเหงาไหม เฮ้ยโจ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 ใจเย็นเพื่อนใจเย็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 น โอ้โห จะพุ่งเข้ามาเลยนะ ใจเย็นเพื่อนไปก่อนละไปดูเพื่อนใหม่ก่อนละ นี่ครับผม คอกหมาครับผม ตัวสีดำก็มีดำปิดปีเลยนะ กลิ่นไม่ธรรมดานะครับผม ปัง แรงมาก มาทำไรอ่ะ เดี๋ยวเราออกไปก่อนดีกว่าไม่ไหวละ กลิ่นมันแรงเกิน เดี๋ยวเราจะพาไปสวนน้ำเลยดีกว่า เราว่าถึงเวลาจะเข้าเราจะเข้าไปสวนน้ำแล้วไปเข้าสวนน้ำดีกว่าทุกคนอืม นี่ครับผมก่อนที่เราจะเข้าไปสระน้ำก็ต้องซื้อบัตรก่อน ปัง ยี่สิบบาท เราเข้าเดี๋ยวเราเข้าไปเลย เดี๋ยวเราเข้าไปสระน้ำเลยนะครับ เราเข้ามาถึงสวนน้ำที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้โห สวยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าเราไม่เล่นนะครับ เราไม่อยากเปียก แต่ว่าน้ำใสน่าเล่นเลยมากนะ มากเลยนะ สระก็กว้าง กว้างขึ้นนะ ผมว่า โอ้โห มีแต่วัยรุ่นนะ ถ้าเสียงดังก็ ขอโทษด้วยนะครับผม เอ๊ะเพื่อนเราไปไหนวะ นี่ก็เป็นโรงอาหารครับผม มีฝรั่งด้วย กว้างทีเดียวเลยนะผมว่า ก็ประมาณนี้ครับผมไร่กาแฟขี้ชะมด มีทั้งสวนน้ำแล้วก็ สวนสวนสัตว์ด้วยก็มีครับผมสวนสัตว์ก็มี ที่จริงมันก็กว้างกว่านี้ครับผมแต่ว่าผมขี้เกียจเดิน มันกว้างเกิน ก็ให้ดูคร่าวๆแค่นี้ครับผม ไร่กาแฟขี้ชะมด นครพนมครับผม อย่าลืมพากันมาเที่ยวนะครับผม ใครอยากเล่นน้ำก็พาลูกพาหลานมาเล่นน้ำได้ครับผม น้ำใสกิ้งมันก็มีทั้ง ตื้นทั้งทั้งตื้นทั้งไม่ตื้นครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนของผู้ใหญ่เล่นครับผม นี่ก็เป็นส่วนของ เด็กเล่นครับผม นี่เป็นของเด็กเล่นครับ นี่ของผู้ใหญ่เล่น โอ้โห มีแต่ไอ้ตัวเล็ก โดยรวมก็ประมาณนี้ครับผม
เรียบร้อย
เฮ้ยว่าจะไม่เล่นครับผม แต่ได้เล่นเหมือนเดิม อืมไปเล่นน้ำ โอ้โหอย่างเย็นครับผม สุดยอดมากเลย น้ำโคตรใสอะครับ น้ำโคตรใสครับผม
เอ้ย เอ้ยไอ้เนยเอ้ย ไอ้เนยมาละแม่
อ่าคุณแม่ มากู ร้อนครับผมโคตรร้อนเลยครับ
บรรยากาศดีไหมครับ
โคตรดีครับผมสุดยอดสุดยอดมานะครับผมไร่กาแฟขี้ชะมด นครพนมครับผม เอ่อสระน้ำก็มีครับผมแล้วก็ ตรงนู้นก็เป็นนั่นน่าจะเป็นสวนสัตว์ครับผม มีเสือมีม้าสิงโต
มีคนมา
มีเยอะนะครับมีเยอะมีเยอะ
คนทยอยมาเที่ยวเยอะแยะครับ
ใช่ใช่ครับ
ทุกวันเลยครับ
เที่ยวได้เที่ยวได้
จันทร์ถึงอาทิตย์
แต่ว่าเสาร์อาทิตย์หน้าคนมันจะเยอะคนมันจะเยอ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 ะพิเศษครับผม
ก็ได้ มา ใจเรื่องทางไหน
ก็ประมาณนี้ครับผมมาเที่ยวไร่กาแฟขี้ชะมดอยู่นครพนมครับผม โดยรวมก็สนุกมากครับผม ทั้งมีทั้งมีทั้งสระน้ำสวนสัตว์ ถือว่าโดยรวมก็ สุดยอดที่แห่งนี้สุดยอดเลย ก็วันนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้แหละอืม ก็ขอลาด้วย อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับโลสายบิดสกลนครครับผมอย่าลืมกดติดตามกด กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเป็นช่องเล็กๆนะเออผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับผม
ไปในพริบตาเลย
พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ขออภัยด้วยนะครับผมเขินกล้องเขินกล้อง เดี๋ยวนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายใช่ใช่
ทุกวันเลยครับ
เที่ยวได้เที่ยวได้
จันทร์ถึงอาทิตย์
แต่ว่าเสาร์อาทิตย์หน้าคนมันจะเยอะหน้าคนมันจะเยอะคนมันจะเยอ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 ะพิเศษครับผม
ก็ได้ มา